วันนี้มาพิษโลกนะฮะหลายคนรอคอยกับเพลงพิษรักพิษณุโลกวันนี้จัดให้ครับ พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอ้น้ำจากเหนือไหลบ่า แอบอิงซบผักตบชวาเสียงขลุ่ยพลิ้วมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเพราะกรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนซา เจ้าไม่มาช้ำเหลือจะทม น้ำตาข้าหลังลงวางน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มท้องฟ้า ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอย มองโอ้น้อง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ละเนอ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่ สวัสดส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนเราไปรักไม่คอยค่า อยากกูร้องให้ก้องโลกาให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง เชื่องเลยเหรอ บ้าละคนไม่ใช่แมว หลวงพ่อช่วยทีเถิดพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่ สวัสดส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญ ตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกาให้เขารู้ว่า แก้วตา หลอกลวง ขอบคุณครับอ่า สาแก่ใจนะสาแก่ใจอ่า ฮะยังไม่สา แต่ สาวงามวิจิตรยังไม่มาไม่น่าถามเลยเรา ขอบคุณครับ สาวงามพิจิตรหน้าพิชชวนมอง ไอ้หนุ่มวางทองลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิดอยากบอกรักเธออยากจะยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปองขอบคุณครับ ไม่น่าถาม ไรอันพูดประโยคจีนสักประโยค ขอเพลง อวยพรน้องเพน แล้วไปไปเกี่ยวอะไรกับอวยพรน้องเพนในภาษาจีน นี่วอไอ้นี่ใครคนขอจ้ะ วอไอ้นี่นี่ไอ้บอกมา เออพูดไปเลย ขอเพลงอวยพรน้องเพน ฝากคำรำพัน ผ่านแสงจันทร์ไปบ้านน้องเพน คืนนี้พระจันทร์สวยเด่นใช่น้องเพนไหมเนี่ยไม่ใช่ เห็นมายืนรอนึกว่าเป็นนางเอกวี จำแม่อ้อยปากลงชัยได้ไหมจำได้อยู่ฮะ ฝากความคิดถึงมาให้ไหนอะ แล้วอ้อยคอยรักเขาหน่อย ไรอ้อยแห้งเช้าเพราะเจ้าไม่อยู่ อย่าสั่นเลย พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านหงยา คา ขอบคุณครับ สั่นแล้วสั่นหนักแล้ว นี่ต้องวัดความดันมั่ง จ๋า น้องสาว ขอบคุณครับผม ยิ้มหน่อย นี่ยิ้มเหมือนตะกล้องอะ คนถ่ายไม่ยิ้มแต่กล้องยิ้มแป้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้า
มีคนทวงไอ้ดอกอะไร บัวแดง
อะไรนะ แม่ดอกบัวแดงเหรอฮะแม่บัวกลางบึงที่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแม่ แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม พอแล้วอารมณ์ดีแค่นี้ ร้องเพลงตามอารมณ์ ยังไงล่ะยายจ๋าโอ้ มาใกล้ๆด้วยติดเนี่ยสิแหม โดดลงมาแต่อุ้มแม่ดูตัวหนูตัวแม่ด้วย ขอบคุณครับเออขอบคุณครับ สี่ครั้งแล้วนะ จบแล้วจ้า สี่ครั้งแล้วเจอกันสี่ครั้งโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกเป็นสิบโอ้โห นี่ดูไปทำไฮไลท์มาแล้วผมขาวสวยมาก ใช่ไฮไลท์ไฮไลท์จ้า อาทิตย์ละวันหน่อยพอเหรอ ฮะพอเหรออาทิตย์ละวันนะหน่อยเดียวนะ ฉันรักเธอเหลือใจจะหา พอไหม โอเคพอพอด้วยนะโอเคถือว่านิดเดียวจริงๆอ่ะ ขอบคุณครับ แม่อย่าไปชี้เขาสิ แม่ยืนชี้ไปหุ่นขี้ผึ้งเลยเมื่อกี้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ